ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน หลายคนใช้ทั้งชีวิตไล่ตามความสุข บางคนคิดว่าความสุขมาจากเงินทอง ความสำเร็จ หรือสิ่งของหรูหรา บางคนมองหาความสุขจากความรัก การยอมรับจากสังคม หรือความสมบูรณ์แบบในชีวิต แต่เมื่อได้มาทั้งหมดแล้ว ทำไมยังรู้สึกว่างเปล่า แท้จริงแล้ว ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามีหรือสถานะที่เราเป็น แต่เกิดจากวิธีที่เรามองโลก และใช้ชีวิต หลักธรรมสี่ข้อการรู้จักพอเพียง การมีจิตเมตตา การปล่อยวาง และการทำความดี เป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราค้นพบ ความสุขที่แท้จริง ที่ไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอก แต่เป็นความสุขที่มั่นคงและยั่งยืนจากภายใน หากคุณกำลังมองหาหนทางที่จะทำให้ชีวิตมีความหมาย ลดความทุกข์ และเติมเต็มความสุขอย่างแท้จริง ลองเปิดใจศึกษา และนำหลักธรรมเหล่านี้ไปใช้ แล้วคุณจะพบว่าความสุขที่แท้จริงอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด หลักธรรมสี่ข้อที่จะทำให้ชีวิตมีความสุขประกอบไปด้วยหลักคิดและแนวปฏิบัติที่ช่วยให้มนุษย์ดำเนินชีวิตอย่างสมดุล มีความสงบภายใน และสามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของโลกได้อย่างเข้าใจ หลักธรรมเหล่านี้เป็นสิ่งที่ช่วยให้เรามีชีวิตที่เป็นสุขได้ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ข้อแรก การรู้จักพอเพียง หมายถึงการมีความพอดีในชีวิต ไม่โลภมากจนเกินไป และไม่ไขว่คว้าสิ่งที่เกินตัวโดยไม่จำเป็น ความพอเพียงไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธความก้าวหน้าหรือความมั่นคงในชีวิต แต่คือการรู้จักใช้ชีวิตให้สมดุล ใช้ทรัพยากรที่มีอย่างมีคุณค่า และไม่ตกเป็นทาสของวัตถุ คนที่มีความพอเพียงจะรู้สึกพึงพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ ลดความเครียดและความกังวล จากการเปรียบเทียบกับผู้อื่น และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเรียบง่ายและเป็นสุข ข้อที่ 2 การมีจิตเมตตา หมายถึงการมีน้ำใจและความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ไม่คิดร้ายหรืออิจฉาริษยา การมีเมตตาจะช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม ลดความขัดแย้งและความเครียดที่เกิดจากความเกลียดชัง เมื่อเรามีเมตตาต่อผู้อื่น เราก็จะได้รับเมตตากลับมา ทำให้เกิดความสุขใจและความอบอุ่นในชีวิตต่อ การปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเมตตายังช่วยให้เรารู้จักให้อภัย ไม่จมอยู่กับความโกรธหรือความคับแค้นใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น ข้อที่ 3 การปล่อยวาง หมายถึงการรู้จักปล่อยวางจากสิ่งที่เป็นทุกข์ ไม่ยึดติดกับอดีต หรือวิตกกังวลกับอนาคตมากเกินไป คนที่สามารถปล่อยวางได้จะไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ ไม่เอาทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นภาระทางใจ การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการละเลยหรือไม่ใส่ใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้น แต่คือการเข้าใจว่าสิ่งต่างๆล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ ไม่มีอะไรยั่งยืนถาวร เมื่อเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้ เราจะไม่ทุกข์มากเกินไปกับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ และสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้น ข้อที่ 4 การทำความดี หมายถึงการตั้งใจทำสิ่งที่ถูกต้อง และเป็นประโยชน์ ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น การทำความดีเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรามีจิตใจที่บริสุทธิ์และสงบสุข เพราะเมื่อเราทำสิ่งดีๆเราจะรู้สึกก่อภาคภูมิใจในตัวเอง มีความมั่นใจในชีวิต และได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง การทำความดีอาจอยู่ในรูปแบบของการช่วยเหลือผู้อื่น การทำงานด้วยความซื่อสัตย์ หรือแม้แต่การคิดดีพูดดีทำดีในชีวิตประจำวัน ความดีเหล่านี้จะสะสมเป็นพลังบวกในชีวิต ทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าและมีความสุขจากภายใน เมื่อเรานำหลักธรรมทั้ง4ข้อนี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เราจะพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากทรัพย์สิน หรือความสำเร็จทางวัตถุเพียงอย่างเดียว แต่คือความสงบภายในใจ การมีความสัมพันธ์ที่ดี และการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย เมื่อเรารู้จักพอเพียง มีเมตตาต่อผู้อื่น ปล่อยวางสิ่งที่เป็นทุกข์ และมุ่งมั่นทำความดี เราก็จะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นสุข และมีความมั่นคงในจิตใจ เมื่อเรานำหลักธรรมทั้ง4ข้อมาปฏิบัติอย่างจริงจังในชีวิตประจำวัน เราจะพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับวิธีคิด ทัศนคติ และการกระทำของเราด้วย หลักธรรมเหล่านี้ช่วยให้เรามองโลกในแง่ที่ถูกต้อง ทำให้เรารับมือกับปัญหาและอุปสรรคในชีวิตได้อย่างมีสติและปัญญา รวมถึงช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับผู้อื่น ส่งผลให้ชีวิตมีความสงบสุขมากขึ้น การรู้จักพอเพียงเป็นหลักธรรมที่ช่วยให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ที่เกิดจากความโลภและความอยาก ในสังคมปัจจุบันที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและแรงกดดันให้ต้องไขว่คว้าสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองตำแหน่ง หรือชื่อเสียง หลายคนจึงใช้ชีวิตไปกับการแสวงหาโดยไม่เคยหยุดพิจารณาว่าสิ่งเหล่านั้นทำให้พวกเขามีความสุขจริงหรือไม่ คนที่รู้จักพอเพียงจะเข้าใจว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีมากหรือได้น้อย แต่อยู่ที่ความสามารถในการพึงพอใจกับสิ่งที่ตนเองมีอยู่ในปัจจุบัน พอเพียงไม่ได้หมายความว่าต้องละทิ้งทุกอย่างและใช้ชีวิต อย่างจำกัด แต่หมายถึงการมีความสมดุล รู้จักใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ฟุ่มเฟือย หรือสะสมสิ่งที่เกินความจำเป็น การรู้จักพอเพียงช่วยให้เราลดความเครียด มีอิสรภาพทางจิตใจ และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขโดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกมากเกินไป การมีจิตเมตตาเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับผู้คนรอบตัว ในชีวิตประจำวันเราต้องพบเจอผู้คนมากมาย ทั้งคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่เราอาจมีปฏิสัมพันธ์ด้วยเพียงช่วงเวลาสั้นๆ หากเรามีจิตใจที่เต็มไปด้วยความโกรธ ความอิจฉา หรือความเกลียดชัง เราจะใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุข เพราะจิตใจของเราถูกเผาผลาญด้วยอารมณ์ด้านลบ แต่หากเราสามารถมองผู้อื่น ด้วยความเมตตา เข้าใจและให้อภัยเมื่อเกิดความผิดพลาด เราจะพบว่าความสัมพันธ์ของเรากับผู้อื่นดีขึ้น ทำให้เกิดสังคมที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยน้ำใจ การมีเมตตายังช่วยให้เรามีความสุขจากการให้และช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อเราแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นคำพูด การกระทำ หรือแม้แต่รอยยิ้ม เราก็จะได้รับพลังบวกกลับมาเช่นกัน และทำให้เรารู้สึกเป็นสุขจากภายใน การปล่อยวางเป็นหลักธรรมที่ช่วยให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติด หลายครั้งที่เราทุกข์เพราะไม่สามารถปล่อยวางจากอดีตที่ผิดพลาดหรือความเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้น เราหมกมุ่นอยู่กับความคาดหวังในอนาคตจนทำให้เกิดความกังวลใจ แต่ความจริงก็คือไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้ เราจะสามารถปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ เลิกแบกความทุกข์ที่ไม่จำเป็น และใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการละเลยหรือไม่รับผิด แต่ชอบต่อชีวิต แต่หมายถึงการรู้จักแยกแยะว่าสิ่งใดควรใส่ใจและสิ่งใดควรปล่อยผ่าน คนที่ปล่อยวางได้จะมีจิตใจที่สงบ ไม่ถูกครอบงำด้วยความกลัวหรือความเศร้า และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระมากขึ้น การทำความดีเป็นหลักธรรมที่ช่วยให้เรามีความสุขจากการใช้ชีวิตที่มีคุณค่า เมื่อเราทำสิ่งที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้อื่น ซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่น หรือทำงานด้วยความรับผิดชอบ เราจะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง และมีจิตใจที่เป็นสุข การทำความดีไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ หรือเสียสละมากมาย แต่สามารถเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ชีวิตของผู้อื่นดีขึ้นได้ เช่นการพูดจาไพเราะ การให้กำลังใจ หรือการทำหน้าที่ของตนเองอย่างดีที่สุด เมื่อเราทำดีอย่างสม่ำเสมอ เราจะได้รับผลดีตอบแทนในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ความไว้วางใจจากผู้อื่น และความสงบสุขในจิตใจของเราเอง เมื่อเรานำหลักธรรมเหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิต เราจะพบว่าความสุขไม่ได้เกิดจากการมีทรัพย์สินมากมาย หรือการประสบความสำเร็จตามมาตรฐานของสังคมเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการมีจิตใจที่สมบูรณ์ การรู้จักพอใจกับสิ่งที่มี การมีความสัมพันธ์นอที่ดี และการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การแสวงหาสิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลา แต่อยู่ที่การเข้าใจชีวิต มองโลกในแง่ที่ถูกต้อง และใช้ชีวิตอย่างมีสติและปัญญา เมื่อเราปฏิบัติตามหลักธรรมเหล่านี้ เราจะสามารถดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข มีความมั่นคงทางใจ และเป็นแรง บันดาลใจให้ผู้อื่นได้อีกด้วย เมื่อเราเข้าใจและนำหลักธรรมทั้งสี่ข้อ การรู้จักพอเพียง การมีจิตเมตตา การปล่อยวาง และการทำความดีมาปรับใช้ในชีวิต เราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทั้งภายในตัวเอง และในความสัมพันธ์กับผู้อื่น หลักธรรมเหล่านี้เปรียบเสมือนเครื่องนำทางที่ช่วยให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีสติ และมีความหมาย ไม่หลงไปกับกระแสของโลกที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง การเปรียบเทียบ และความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุด การรู้จักพอเพียงไม่เพียงแต่ช่วยให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ที่เกิดจากความโลภ แต่ยังทำให้เรามีอิสรภาพในชีวิตมากขึ้น เมื่อเราไม่ถูกครอบงำด้วยความต้องการที่ไม่จำเป็น เราจะมีเวลามากขึ้น ที่จะให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีคุณค่าจริงๆ เช่นสุขภาพ ครอบครัว และความสงบทางจิตใจ คนที่รู้จักพอเพียงมักมีชีวิตที่เรียบง่ายแต่มีความสุข เพราะพวกเขาไม่ต้องกังวลกับการรักษาสิ่งที่ไม่จำเป็น ไม่ต้องแข่งขันเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่อาจไม่มีความหมายจริงๆต่อชีวิต พวกเขาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีอิสระ และมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ น่าทำให้เกิดความสุขที่แท้จริง การมีจิตเมตตาทำให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น เพราะในโลกนี้ไม่มีใครสามารถอยู่ได้โดยลำพัง ความสัมพันธ์เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความสุขของเรา คนที่มีเมตตาเป็นคนที่คนอื่นอยากอยู่ใกล้ พวกเขามักได้รับความช่วยเหลือและการสนับสนุนจากผู้อื่นเมื่อยามต้องการ และยังช่วยลดความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นในชีวิต เมื่อเรามองผู้อื่นด้วยความเมตตา เราจะสามารถให้อภัยและเข้าใจข้อผิดพลาดของพวกเขาได้ง่ายขึ้น ไม่ถือโทษโกรธเคือง และสามารถอยู่ร่วมกับคนรอบข้างได้อย่างสงบสุข นอกจากนี้การมีเมตตายังทำให้เรารู้สึกดีต่อตัวเอง เพราะเมื่อเราทำให้คนอื่นมีความสุข เราเองก็จะได้รับพลังบวกกลับมา ทำให้จิตใจของเราสดชื่นและเป็นสุข การปล่อยวางเป็นศิลปะของการใช้ชีวิตอย่างมีสติ หลายครั้งที่ความทุกข์ของเรามาจากการยึดติดกับอดีต หรือความกังวลเกี่ยวกับอนาคต แต่เมื่อเราฝึกปล่อยวาง เราจะสามารถอยู่กับปัจจุบันได้อย่างแท้จริง การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการไม่พยายามหรือไม่สนใจชีวิต แต่หมายถึงการทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วปล่อยให้ผลลัพธ์เป็นไปตามธรรมชาติ คนที่สามารถปล่อยวางได้จะมีจิตใจที่สงบและมั่นคง พวกเขาไม่หวั่นไหวต่อคำพูดของคนอื่น หรือความล้มเหลวในอดีต พวกเขาสามารถก้าวไปข้างหน้าได้ โดยไม่ถูกถ่วงด้วยความเสียใจหรือความกลัว และ 3 5 รถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของชีวิตได้อย่างมั่นใจและสงบ การทำความดีเป็นหลักธรรมที่เชื่อมโยงกับหลักข้ออื่นๆ เพราะเมื่อเราทำดี เราจะมีจิตใจที่บริสุทธิ์และเป็นสุข การทำความดีไม่จำเป็นต้องเป็นการเสียสละครั้งใหญ่ แต่สามารถเป็นสิ่งเล็กๆที่สร้างความแตกต่างในชีวิตของคนอื่นได้ เช่นการช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน การพูดจาดีๆกับคนรอบข้าง หรือแม้แต่การรักษาสิ่งแวดล้อม คนที่ทำความดีเป็นประจำจะมีความภาคภูมิใจในตนเอง และได้รับความรักและความเคารพจากผู้อื่น นอกจากนี้ การทำดีไม่ได้เพียงแต่ส่งผลต่อชีวิตของเราเอง แต่ยังช่วยสร้างสังคมที่ดีขึ้น เมื่อคนในสังคมปฏิ ติดต่อกันด้วยความเมตตาและซื่อสัตย์ สังคมนั้นก็จะกลายเป็นสถานที่ที่น่าอยู่และเต็มไปด้วยความสงบสุข เมื่อนำหลักธรรมทั้งสี่ข้อไปใช้ร่วมกัน เราจะพบว่ามันเสริมสร้าง ซึ่งกันและกัน การรู้จักพอเพียงทำให้เราปล่อยวางได้ง่ายขึ้น เพราะเราไม่ต้องยึดติดกับสิ่งที่เกินความจำเป็น การมีเมตตาทำให้เราทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน เพราะเราเข้าใจว่าการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่มีคุณค่าในตัวมันเอง การปล่อยวางช่วยให้เรามีจิตต่อใจที่พร้อมจะทำความดีโดยไม่ถูกฉุดรั้งด้วยความกลัวหรือความกังวล เมื่อเราสามารถรวมหลักธรรมเหล่านี้เข้าด้วยกัน เราจะพบว่าชีวิตของเรามีความสุขมากขึ้น มีจิตใจที่สงบ และสามารถเผชิญกับความท้าทายของ องค์ชีวิตได้อย่างมั่นคง ในท้ายที่สุด ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่เราครอบครองหรือสถานะที่เรามี แต่เกิดจากความสงบภายในใจ ความสัมพันธ์ที่ดี และการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย หลักธรรมทั้งสี่ข้อนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ยังช่วยให้เราส่งต่อความสุขและพลังบวกให้กับคนรอบข้าง เมื่อเราดำเนินชีวิตด้วยสติและปัญญา เราจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น และช่วยให้โลกนี้เป็นสถานที่ที่น่าอยู่มากขึ้นสำหรับทุกคน การนำหลักธรรมทั้ง4ข้อมาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง เป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยความเข้าใจ การฝึกฝน และความอดทน เพราะมนุษย์ทุกคนล้วนมีความเคยชินกับอารมณ์ ความอยาก และความคาดหวัง เมื่อเราพยายามเปลี่ยนแปลงตนเอง ให้ดำเนินชีวิตตามหลักธรรมเหล่านี้ เราจะเริ่มสัมผัสถึงความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอก แต่เป็นความสุขที่เกิดจากภายใน เริ่มจากหลักของความพอเพียง นอกจากจะหมายถึงการมีชีวิตที่เรียบง่าย และไม่ฟุ่มเฟือยแล้ว ยังรวมถึงการรู้จักบริหารทรัพยากรในชีวิตอย่างมีสติ เช่นเวลา พลังงาน และจิตใจ คนที่ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงจะไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับการแข่งขัน ที่ไม่มีที่สิ้นสุดหรือเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นตลอดเวลา พวกเขารู้ว่าไม่จำเป็นต้องได้ทุกอย่างมาครอบครองเพื่อจะมีความสุข แต่เลือกที่จะใช้สิ่งที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า ตัวอย่างเช่น คนที่มีความพอเพียงในความสัมพันธ์จะไม่พยายามครอบครองหรือควบคุมคนรักของตน แต่ให้เกียรติและ เคารพซึ่งกันและกัน คนที่มีความพอเพียงทางอารมณ์จะไม่ปล่อยให้ความโลภ ความโกรธ หรือความหลงเข้ามาครอบงำ แต่จะรักษาสมดุลของจิตใจไว้ได้แม้ต้องเผชิญกับความท้าทายในชีวิต เมตตาเป็นหลักธรรมที่ช่วยให้เรามองโลกในมุมที่กว้างขึ้น แทนที่จะคิดถึงเพียงตัวเอง เราจะเริ่มเห็นคุณค่าในตัวผู้อื่น และตระหนักว่าเราทุกคนต่างเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเดียวกัน การมีเมตตาไม่ได้หมายความว่า เราต้องยอมให้ใครเอาเปรียบหรือทำร้ายเรา แต่หมายถึงการเลือกที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ด้วยความเข้าใจแทนที่จะใช้ความเกลียดชัง คนที่มีเมตตาจะสามารถให้อภัยได้ง่ายขึ้น ไม่เก็บความโกรธแค้นไว้ในใจจนกลายเป็นภาระทางอารมณ์ การฝึกเมตตาสามารถทำได้โดยเริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่นการรับฟังคนอื่นด้วยความ งใจ การช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลตอบแทน หรือการแสดงความขอบคุณต่อสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิต การปล่อยวางเป็นหลักธรรมที่ช่วยให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติดกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความคาดหวัง อดีตที่เจ็บปวด หรือแม้แต่ความสำเร็จที่เราเคยได้รับ หลายคนติดอยู่กับความคิดที่ว่า ฉันควรจะเป็นแบบนี้ หรือสิ่งนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับฉัน ทำให้พวกเขาไม่สามารถมีความสุขกับปัจจุบันได้ คนที่ปล่อยวางเป็นจะเข้าใจว่าโลกนี้เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง และไม่มีอะไรที่เราสามารถควบคุมได้ทั้งหมด การปล่อยวางไม่ใช่การหนีปัญหาหรือเพิกเฉยต่อความรับผิดชอบ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขอ อื่นโดยไม่ปล่อยให้มันมาทำร้ายจิตใจของเรา ตัวอย่างเช่น หากเราถูกตำหนิหรือวิจารณ์ คนที่ไม่สามารถปล่อยวางได้อาจรู้สึกเจ็บปวดและจมอยู่กับความไม่พอใจ แต่คนที่ปล่อยวางได้จะสามารถพิจารณาคำวิจารณ์นั้นอย่างเป็นกลาง นำสิ่งที่เป็นประโยชน์ไปปรับปรุงตัวเอง และไม่ปล่อยให้คำพูดของคนอื่นมาทำให้จิตใจเป็นทุกข์ การทำความดีเป็นหลักธรรมที่ส่งผลโดยตรงต่อความสุขของเราและคนรอบข้าง คนที่ทำความดีเป็นประจำมักจะมีจิตใจที่มั่นคง และมีความสุขมากกว่าคนที่มุ่งแต่จะแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว เพราะการทำดีช่วยให้เรารู้สึกว่าชีวิตต่อมีคุณค่าและมีความหมาย การทำดีไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เสมอไป แต่สามารถเป็นสิ่งเล็กๆที่สร้างความแตกต่างในชีวิตของผู้อื่นได้ เช่นการแบ่งปันความรู้ การช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก หรือแม้แต่การรักษาความซื่อสัตย์ในหน้าที่การงานของตน การทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทนยังช่วยให้เราหลุดพ้นจาก ความทุกข์ที่เกิดจากความคาดหวัง เพราะเมื่อเราทำดีด้วยใจบริสุทธิ์ เราจะไม่รู้สึกผิดหวังหากไม่ได้รับสิ่งตอบแทน แต่จะมีความสุขจากการได้เป็นผู้ให้ เมื่อเรานำหลักธรรมทั้งสี่ข้อมาผสมผสานในการดำเนินชีวิต เราจะพบว่าเราสามารถใช้มันเป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น เช่นหากเราต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงิน การรู้จักพอเพียงจะช่วยให้เราจัดการรายรับรายจ่ายได้ดีขึ้น โดยไม่ใช้จ่ายเกินตัว หากเราต้องเผชิญกับความขัดแย้ง การมีเมตตาจะช่วยให้เราสามารถหาทางออกที่สร้างสรรค์ โดยไม่ใช้ความรุนแรง หากเราต้องเผชิญกับความล้มเหลว การปล่อยวางจะช่วยให้เราสามารถก้าวต่อไปได้ โดยไม่จมอยู่กับความผิดหวัง และหากเรารู้สึกว่าชีวิตไม่มีความหมาย การทำความดีจะช่วย ให้เราพบกับจุดมุ่งหมายที่ทำให้เรามีความสุขจากภายใน ความสุขที่แท้จริงเริ่มต้นจากภายใน เมื่อเรานำหลักธรรมสี่ข้อการรู้จักพอเพียง การมีจิตเมตตา การปล่อยวาง และการทำความดี มาปรับใช้ในชีวิต เราจะพบว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การไล่ล่าหรือครอบครองสิ่งต่างๆ แต่เกิดจากการใช้ชีวิตอย่างมีสติและสมดุล เราจะไม่ปล่อยให้ความโลภหรือความกลัวมาควบคุมจิตใจ ไม่จมอยู่กับอดีต หรือกังวลกับอนาคต และสามารถมองโลกด้วยความเข้าใจและเมตตา สุดท้ายแล้ว ความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาหรือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา แต่มาจากตัวเราเอง เมื่อเราเรียนรู้ที่จะพอใจในสิ่งที่มี มอบความเมตตาให้ผู้อื่น ปล่อยวางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และใช้ชีวิตเพื่อสร้างสิ่งดีๆให้กับโลก เราจะพบว่าความสุขไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องตามหาอีกต่อไป เพราะมันได้อยู่กับเราตั้งแต่ต้นแล้ว ขอบคุณที่รับชมจนจบ ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ